เดี๋ยว
มาเริ่มอะไรดิ
คอยจะตกกาว <laughs> แล้วล่ะได้ดำอะไร
เดี๋ยว ฝนมีมากมันกะไม่ได้ดำแล้วมันแห้งแรงเอาแต่ไปเอ็ดยอดมาเอ็ดแรงบอก
มีมากก็ไม่ได้กินแล้ว
เออ
แรงไป
ที่ได้แต่เขายอดเพนเลยได้เฮาจะเฮ็ดนั่นเลยฝนก็มีตก
โอ้ยบ้านบอกแก้วเขาดำไปแล้วชุดเขาดำผู้ดำก็ด
แก้วเขาดูดน้ำดำจนแห้ง แล้วก็
อยู่สุคอยไปโตกาทุนไว้อยู่
ำ ผู้ดำก็ดำ
ดูน้ำยอดก็ได้
หาเฮ็ดซะเลย มันละได้ยอดคือเขานั่นแหละฝนพัด
ฝนฝนไม่ได้ก็ไม่ได้
ตกพอดีอันซ้ำนี่
ตะออยเป็นวิ่นแล้วตะออยเป็นวิ่นแล้ว
ว้ายเป็นพอเลยเดี๋ยวนี้
ว่า แห้งเดี๋ยวนี้เป็นวิ่งแห้งบ่
ว้าย ป้าอ่อยซื้อเบอร์โทรอสมอเจ้านานที่เขามาไว้เธอน่ะ
เด้ขนาดเบอร์
โอ้ นี่ไหนนี่นะโทษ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 เอาไปรพสตบ้านเฮา
โท มาส่งผู้เออเออ
เป็นอะไรเดี๋ยวนี้
ฮัลโหล
ฮะ ยังฟ้าเป็นเพลอได้ยังเราเอาไปหาหมออยู่นี่น่ะ
เอาไปอนามัยก่อนเนาะ
ไปอนามัย
อาโทษเอารถมา
โอ้ย
ครับผมสวัสดีครับหน่วยกู้ชีพอบตบ่อแก้วครับยินดีให้บริการครับ
ฮัลโหล อืมสุกเสริญบ่แก้วบ่ มาเอา คนโปรดบ้านแค่แน่เล่าเป็นวิน มาไวๆเด้อเล่าติ่งไม่ได้เลยเว้าก็ไม่ได้แข้งขาอ่อนแรง มาไวๆ อันแค่มาลงเอาอันอยู่อนามัยบ้าน นางงามนี่เด้อเพราะว่าเอาลงหัน
ครับผมรอสักครู่นะครับเนาะเดี๋ยว
ยายนะเอาตาออกมาแต่โรงพยาบาลแล้วก็ ต้องยายอยู่ส่ง ไม่ได้ผู้อยู่น้ำเนาะลูกกะไม่ได้อยู่อยู่ส่งตายายแล้วล่ะ กะรักษาเดียวโคเดียวเอามาแต่โรงพยาบาลแล้วก็ได้หลายอันนั้นอยู่มาซอยเลยกระทั่งอันโรงพยาบาลทั้งอสมทั้งอันอบตทั้งอัน อยู่อนามัยนี่แหละในบ้านมาซอยครบกะไอ้ในเรื่องมันทุกข์เนาะโคผู้เดียว โคผู้เดียวไปแล้วก็ห้าเมยก็เมย อันโคนะก็สู้เอา กะเมื่อเลิกอันนั้นก็ไข้ไปแล้วก็ดีเจออยู่หลายอัน งานมาซอยอยู่เพิ่นมาซอยมาเยี่ยมมายามอยู่
ก่อนเว้าไม่ได้มันลิ้นลิ้นไม่แข็ง เดี๋ยวนี้เว้าได้แล้ว ใครเติบแล้วนี่ ดีขึ้น ดี กว่าเก่า
เอามาซอย
นี่ ทางอนามัยเพิ่นมา มาเยี่ยม แล้วก็อบตเพิ่น จับพยาบาลเพิ่นมา มาก็มาเจอเรื่อง อาการก็ดีขึ้น กินข้าวก็ได้
เอาก็ได้นะ
อืมมันก็ ใจเร่งมันแบบ แต่ก็มันบอกว่าเรามีคืน ปฏิบัติ ยังคืนได้
ได้ละว่า
ไป แต่เราอยู่ไม่ได้ เดี๋ยวนี้ใครอยู่
บ่อแก้วของเรา ก็เป็น หน่วยงานหน่วยงานหนึ่งที่จะต้องเข้าไปดูแลช่วยเหลือผู้ที่เป็นผู้ป่วยผู้พิการแล้วก็ผู้สูงอายุที่มีอาการป่วยติดบ้านแล้วก็ติดเตียงร่วมกับทีมหมอครอบครัวนะคะ
ทางรพสตก็ได้ออกร่วมกับอสมในการติดตามเยี่ยมบ้าน
หมอครอบครัว Family Medicine ขอแทนคุณ แผ่นดินที่ยิ่งใหญ่ แม้เส้นทางอาจต้องเจอกับความกันดารแสนไกล เหนื่อยเพียงใดก็ไม่ท้อขอเธอหายดี เมื่อความทุกข์เข้ามาสู่กายและหัวใจ ขอเพียงจำเอาไว้จะ ไปเพื่อดูแลทุกเวลาหมอครอบครัวคำสามคำย้ำเตือนใจให้รู้ว่าสิ่งที่มากกว่ารักษาคือเข้าใจไม่ว่าเธออยู่ไหนเป็นใครไม่สำคัญไม่มีวันที่ฉันทอดทิ้งให้เธอนั้นต้องทุกข์ทนหมอครอบครัวขอเผชิญและก้าวเดินพร้อมทุกคนความป่วยใดจะผ่านพ้นเพียงเราช่วยกันแม้ว่าใครอาจไม่เห็นงานของเราจงอย่าเศร้าเพียงแค่เรามั่นใจหมอครอบครัว Family Medicine ขอแทนคุณแผ่นดินที่ยิ่งใหญ่แม้เส้นทางอาจต้องเจอกับความกันดารแสนไกลเหนื่อยเพียงใดก็ไม่ท้อขอเธอหายดีเพราะดูแลที่คนไม่ใช่เพียงโรคภัยเมื่อเธอมีร่างกายจิตใจและครอบครัวเชื่อมโยงกันหมอครอบครัวจะขอทำเพื่อรอยยิ้มที่สำคัญความสุขเธอคือความฝันที่ฉันต้องการแม้ว่าใครอาจไม่เห็นงานของเราจงอย่าเศร้าเพียงแค่เรามั่นใจหมอครอบครัว Family Medicine ขอแทนคุณแผ่นดินที่ยิ่งใหญ่แม้เส้นทางอาจต้องเจอกับความกันดารแสนไกลเหนื่อยเพียงใดก็ไม่ท้อขอเธอหายดีหมอครอบครัว Family Medicine ขอแทนคุณแผ่นดินที่ยิ่งใหญ่แม้เส้นทางอาจต้องเจอกับความกันดารแสนไกลเหนื่อยเพียงใดก็ไม่ท้อข ขอเธอหายดี แม้เส้นทางอาจต้องเจอกับความกันดารแสนไกล เหนื่อยเพียงใด ก็ไม่ท้อขอเธอหายดี แม้เส้นทางอาจต้องเจอกับความกันดารแสนไกล เหนื่อยเพียงใด ก็ไม่ท้อขอเธอหายดี